ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉันทำไมต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า เธอหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน
วันนี้นะครับเรามีเซอร์ไพรส์มาฝากมากมายเลยนะครับรวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับคนรักสุขภาพแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะครับเราก็ต้องขอเชิญแขกรับเชิญต้อนรับด้วยกับไบรท์วิ
ค่ะ มาเล
น
ย สวัสดีค่ะ เห็นทั้งสองคนเนี่ยงานยุ่งมาก
ใช่
ช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นงานต่างๆ เนาะ
อืม
เยอะมีเวลาดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ยิ่งเรื่องการพักผ่อนเนี่ยสำคัญ
อืม
ครับ
มากๆเลยครับคือมีเวลาเราก็จะหาเวลานอนครับ
อืม
อืม
ครับ
ก็เลยมีตัวช่วยสำคัญครับ
ก่อนจะนอนหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีแบบสภาพการนอนที่มันแบบ อุปกรณ์ในการนอนที่
ใช่
เออ
มันแบบ
ใช่
จริง
ถูกต้องครับ
ช่วยเราได้
ครับผมอย่างก็เนี่ยอะไรครับที่ตั้งอยู่ตรงหน้าเนาะ
อืม นี่ค่ะ
นี่คือหมอน VOODOO Memory Foam นั่นเองนะคะทำมาจากวัสดุ
ครับ อืม
ใช่
โพลียูรีเทนนั่นเองนะครับ
ครับผม
อืม
อืม
ครับอย่าง
เอาง่ายๆว่ามีหมอนใบนี้
ครับ
อืม
จะทำให้แบบนอนหลับฝันดี
ครับมันรับต้นคอเราพอดีมันทำให้เราแบบไม่นอนแล้วไม่ปวดคอไม่ตกหมอนมันก็ไม่กรนคือมันช่วยหลายอย่างครับ
ใช่ใช่
อ๋อเป็นหมอนแบบหมอน
ครับ
อืม
สุขภาพด้วย
ใช่เป็นหมอนสุขภาพ
ใช่
หมอนสุข
เขายังกันไรฝุ่นด้วยครับคือวินส่วนตัวเป็นคนแบบแพ้ไร
เออดี
เนี่ย
ฝุ่นเป็น
อืมอืม
ครับ
ภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้ามีหมอนช่วยแบบกันไรฝุ่นนี่ก็ช่วยได้เยอะมากเลยครับผม
อืม อ
เอือ
ม
การเริ่มต้นวันของเราไม่ได้เริ่มตอนตื่นนะครับ
ครับ
อืม
มันเริ่มตั้งแต่ว่าเมื่อวานเรานอนดีหรือเปล่า
เออ
ใช
แล้ววันนี้
จริงจริง
่
เราจะแบบสตาร์ทวันยังไง
อืม
ใช่
ครับ
ไอ้พวกอันนี้สำคัญมากและที่สำคัญเขาบอกว่าไอ้ไอ้เจ้าตัว
อืม ยังไง ค่ะ
ปลอกหมอนเนี่ยครับ
จ้ะ
ค่ะ
ปกติเขาจะเป็นผ้าใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่
ใช่
แต่ตัวนี้เขาบอกมันจะคล้ายๆแบบมีความแบบลื่นๆเหมือนผิวหนังคนเหมือน
นี่ไงฉัน
เหมือนเป็นผิวหน้าเราจริงๆใช่
เหมือนแบบว่า
อุ้ยตายเหมือนผิวหน้าตาย
ไหมครับ
เออเฮ้ยจริง
แล้ว
เออ
ด้วยอ่ะ
เหมือนแบบ
นอนอยู่อย่างนี้ใช่ปะ
นอนนอนนอนอยู่นอนอยู่เออเออเออ
นอนอยู่หันไปเจอหัวเยียบไปหน่อยได้ไหม มาพูดถึงคุณสมบัติของหมอนนี้บ้างดีกว่านะ
ครับ
ครับ
ครับเขาบอกว่ามีหกคุณสมบัติพิเศษของหมอนVOODOO
ค่ะ
อย่างแรกนะครับก็ลดการกดทับของศีรษะ
ค่ะ
ครับ
สรีระนะครับช่วยให้โลหิตเนี่ยไหลเวียนได้ดี
อ่า
อืม
สะดวกมากครับและลดการปวดเมื่อยต้นคออะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ อ่าใช่
อืม
อย่างที่บอกมันเป็น memory foam มันรับกับรูป
อืม
ใช่
คอเราพอดีใช่ไหมครับเรา
ใช่
ใช่ครับ
ก็ไม่ต้องเกร็งคอ
จริง
เวลานอนนะครับและที่สำคัญนะ
อืม
memory foam เนี่ยอย่างที่รู้กันมันนุ่มสบาย
ใช
ใช่ครับ
ใช่
มากๆอยู่แล้วนะครับ
่
อืม
แล้วก็
ครับผม
อืม
น้องวินเป็นภูมิแพ้นี่ก็เหมาะกับน้องวินเพราะว่าเนี้ย
อืม
ครับ
ค่ะ
ไม่มีเอ่อไม่สะสมไรฝุ่นไม่ทำให้เกิด
ใช่
ใช่ครับ
ภูมิแพ้ด้วยครับแล้วก็
อืม
อืม
ยังระบายอากาศได้ดีไม่มีกลิ่นอับชื้นเลยครับ
ใช่ครับผม
อืม
อืม
ก็คือตัวนี้
ครับ
อืม
ตอบโจทย์เลยครับแก้
ใช่
ช่วยได้ทุกปัญหาที่พี่อ๋องพูดมาเลยครับพี่
ถูกต้อง
ค่ะ
ครับผม
ไปไหนลองคุยกับหมอนตัวเองสิลูก
มา
ปรึกษาตัวเองอ่ะปรึกษากับตัวเองอ่ะ
ง่วงไหมลูก เบื่อเบื่อแล้วก็เปิดมาคุยกับมันได้อะไรอย่างเงี้ย
เอออย่าง
เอาวินเป็นไงบ้างอ่ะ
เออ
ยิ้มทั้งวันทั้งคืนเลยนะ ยิ้มอยู่นั่นอ่ะ
น่ารักอ่ะลองไปดูหน่อยว่าราคาโปรโมชั่นวันนี้มีอะไรมาฝากกันบ้างครับ
ไหน ไหนหยิบหยิบ ค่ะ
โปรสุดคุ้มวันนี้ สั่งซื้อหมอนคู่ไบรท์วิน สอง ใบ ในราคาเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท พิเศษสุดๆ เฉพาะ AtimeShop รับฟรี โปสการ์ดพร้อมลายเซ็นไบรท์วินสำหรับคนที่สั่งซื้อ ห้าสิบ ท่านแรกเท่านั้น โทรเลยที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า สาม สาม หรือเลือกช็อปได้ที่ Line at AtimeShop